สักเท่าไหร่โอเคครับเดี๋ยวไปดูกัน วันนี้ผม วิถีพานพี่พานน้องนะครับหรือว่าวิถี Prantee ก็พาพี่ๆน้องๆมา กู้ลอบกันอีกแล้วนะครับ ก็หมายเดิมนะฮะ หมายที่เป็นคลองธรรมชาติ ก็เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันเลยว่า ลึก ไม่มีอะไรเลยนะครับ อด โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูลูกต่อไปเลย เราก็มาลุ้นลูกนี้กันอีกนะครับ หลังจากลูกแรก ฟาวไปแล้วนะฮะ มาดูลูกที่สองมีกันหรือเปล่า โอเคครับ ผมก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะฮะว่าวันนี้จะได้คลิปหรือเปล่าโอเคครับดูครับโอ้โหมีครับมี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 ครับนู่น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  <laughs> โอ้ ดีครับ ถือว่ายังไม่ฟาวนะฮะ ลูกแรกไม่ได้แต่ได้ลูกสองช่วยนะครับสองตัวเลยนะครับ นี่ฮะ ใส่งามๆเลยครับ ดูฮะ โอ้ สุดยอดครับ สวยๆนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูลูกต่อไปเลย นี่เราจะมารวมเลยนะครับว่า ทั้งในอ่าง ทั้งในคลองธรรมชาติว่าเราจะได้สักกี่ตัว ก็ตามไปช่วยกันลุ้นกันชมกันเชียร์นะครับ มีอะไรไหมลูกนี้ ไม่มีอะไรเลยนะครับมีตะกับอยู่หนึ่งตัว นี่ครับเดี๋ยวเราปิดไว้ถึงในอ่างแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยนะครับว่าจะมีหรือเปล่าเพราะว่าเรากู้มาจาก ในคลองทั้งหมด สามลูก มีเข้าแค่ลูกเดียวนะครับแต่ปลาช่อนมาสองตัวแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นในอ่างต่อเลยเดี๋ยวนี้เราจะรวมคลิปให้ดูว่า ว่าสรุปผลงานของวันนี้ว่าจะได้สักเท่าไหร่โอเคครับเดี๋ยวไปดูกัน ครับนู่นครับรอบผม ไม่รู้จะมีอะไรหรือเปล่า ครับ โอ้มีครับมี โอ้ยสุดยอดเลยนะฮะ กี่ตัวครับ สองตัวนะฮะ โอ้ยสองตัวไซส์งามๆเลยนะครับ โอ้ชนรอบสปาก ไปหมดแล้วโอ้โหดูดู อือหือสุดยอดเลยนะฮะลูกนี้หมาอีกแล้วนะฮะ ลูกแรกนะครับ โอ้สุดยอดสุดยอด เลยครับ ขึ้นเรือกันก่อน อือหือ ดูครับดูไซส์ครับ นี่ฮะ โอ้โห ตัวนี้มีโลฝานะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปลุ้นลูกต่อไปแล้วก็มาถึงลูกที่สองแล้วนะครับในอ่าง เดี๋ยวเรามาดูกันลูกนี้จะมีอะไรไหม <laughs> ไม่รู้จะมีอะไรหรือเปล่า นู่นแหละครับรอบผม โอ้โห มีครับนู่นครับปลาช่อนนะฮะ โอ้ ก็มาลุ้นลูกนี้กันนะฮะ มีอะไรหรือเปล่า มีอะไรไหม ยังมองไม่เห็น มีอะไรหรือเปล่า โอ้โหมีครับผมมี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 โอ้มานี่แล้วนะครับลูกที่สามนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ ครับแล้วก็มาถึงลูกที่สี่ของเราแล้วนะครับ ขอชะโงกดูก่อนนะฮะ <laughs> ลูกนี้ มาลุ้นลูกนี้กันนะฮะ มีหรือเปล่า ครับ <coughs> จะมีอะไรไหม ดูครับลุ้นกันนะฮะมีหรือเปล่า <laughs> หรือว่าจะอดเหมือนลูกที่ เมื่อกี้นะฮะ อะไรไหมโอ้ไม้แทง มายกดูกัน อะไรไหม โอ้มีครับ นี่ฮะ ปลากระสงหนึ่งตัวนะครับ โอเคก็ถือว่ายัง โอเคนะครับแล้วก็เราก็มาถึงลูกที่หกกันแล้วนะครับมาลุ้นกันดีกว่าว่าจะมีอะไรหรือเปล่า นี่ครับรอบผม นี่ฮะ หลอดผมจมน้ำหมดเลย อะไรหรือเปล่าครับ ขอส่องดูหน่อย มีครับนู่นนู่นนู่น มีครับนู่นนู่น โอ้โหปลาช่อนนะครับ หมานี่แล้วครับ โอ้โห นี่ก็มาถึงอีกหนึ่งลูกนะครับนี่ครับรอบผม เราก็จะวางน้ำลึกอย่างนี้นะครับเผื่อมีปลานิลปลา ในเข้านะครับ อยู่ ไม่รู้ปลาอะไรครับหนูครับโอ้ย <laughs> โอ้โหปลาเล็กปลาน้อยเต็มเลยนะฮะ โอ้ยใช้ได้เลยลูกนี้ อือหือดูครับดู น้ำกระจายนะครับ <laughs> แล้วเราก็มาดูลูกนี้กันนะฮะ กี่ตัวครับเนี่ยโอ้โห ดูครับ ใช้ได้เลยนะครับสวยงามมาก ปลาอะไรนะครับเนี่ย มียี่สก ปลานิล กับปลาช่อนนะครับดูครับ ดูครับ ไซส์สวยๆนะครับ ก็ถ้าใครดูคลิปนี้จบก็คลิปนี้ก็ถือว่า หมานพอแรงนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นลูกสุดท้ายกันเลยเหลืออีกหนึ่งลูกนะฮะ ไปกันครับแล้วเราก็กู้มาจนถึงลูกสุดท้ายแล้วนะครับลูกนี้คือลูกสุดท้ายเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่า จะหมานหรือเปล่า มาดูกันครับ ไหนขอชมหน่อยสิครับมีอะไรไหม ดูครับ มีอะไรหรือเปล่า <laughs> โอ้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 ยมีครับมีมี มีครับนู่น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 ดินอยู่ครับ นี่ฮะ โอ้โห ไม่ฟาวนะครับลูกสุดท้ายครับ อือ นี่ครับนี่ ถือว่ายังหมานนะครับ ใช้ได้เลยนะฮะลูกนี้ ถึงตัวไม่โตก็ ยังถือว่ามีนะฮะ โอเคครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปสรุปให้ดูกันเลยนะครับ ไปครับกลับบ้านกันเลย สรุปผลงานของวันนี้ให้ดู วันนี้ผมกู้ทั้งในคลองทั้งในอ่างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้เท่าไหร่ ผมเองก็ลุ้นเหมือนกันนะครับ ครับ โอ้โห นี่ครับ โอ้โหออก ออกไปก่อนไม่เป็นไร นี่ครับดูครับ ก็ทั้งหมดก็ <laughs> ทั้งหมดนะครับในคลองด้วยในอ่างด้วยนะครับวันนี้ก็ผลงานได้มาขนาดนี้นะครับ ก็ถ้าชอบ วิถีแนวทำมาหากินแบบวิถีพานพี่พานน้องก็ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกผม ก็วันนี้ผมก็ขอสรุปให้ดูแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ